สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กับเกมชื่อว่า Rhythm Quest ซึ่งเป็นฉบับ demo ผมหาเกมเล่นในยามเช้านะฮะ ก็เลยเจอเกมนี้เข้าพอดี แล้วก็เห็นว่าความคิดเห็นของเกมนี้ค่อนข้างดีนะฮะ ก็เลยมาลองเล่นกันดู โอเค ไหนเอ่ย Sunrise Vista นะฮะ มี shop อะไรด้วยแฮะ น่าสนใจ เดี๋ยวกันนะ ก็การที่จะมาเล่นเกม rhythm ยามเช้าก็เป็นความคิดที่อาจจะค่อนข้างผิดนะฮะ ใช้เมาส์หรือใช้กด F อ๋อ กด F กระโดด โอเคฮะ กด J ผมใช้คีย์บอร์ดแล้วกัน กด J ฟัน สามารถเปลี่ยน control ได้ที่ main menu เอ๊ะ ทำอะไร <laughs> อันนี้ทำอะไร โอ้ เอ้ย โอ้ ผมนึกถึงเกมเกมหนึ่งอะ ที่มันเป็น เดินหลบ สิ่งกีดขวางไปเรื่อยว้าย อ่า เราต้องมี rhythm ในจิตใจใช่ไหม อือฮึ ต้องโดดตรงแท่นมันพอดีอะ โอ้ my god ใช้ได้นะเนี่ย โอเค let's go โอ้ย เออ ตื้อตื้อ ปึ้ง โอ้ เร็วขึ้น เอ้ย มันอะ เพลงมันมากเลย เพราะว่าเกมนี้ทำผมตื่น <laughs> โอ้ย feeling โดนขัด ตอนเช้าๆผมก็จะเบลอๆหน่อยนะฮะ แต่ว่า ไม่เคยอัดเกมตอนเช้าเลย เพลงมันเดีย แต่เมื่อกี้ขัดมูดมากเลย อ่ะ อี ถึงแล้ว เย้ respawn ไปสองรอบ แง่ ไอเกมมันยังเพิ่งเริ่ม น่าจะยากขึ้น แต่เพิ่งเริ่มก็ตึงอยู่แล้วเนี่ย ตรึง อะไรเอ่ย ไม่รู้คืออะไรนะ ลองต่อเลยแล้วกัน ใช้แค่สองปุ่มเองอะ F กับ J แอนิเมชันน่ารักมากเลย เข้าใจทำ เหมือนเพลงเดิมเลยหรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ อ๋อ ไม่ ทำไม โน้ตมันดู เขาเรียกว่าอะไร โอ้ ช้าลง ว้าย ยากอยู่นะ เอาจริงเกม rhythm พวกนี้มันต้องลองมาเล่นเองดูนะฮะ เราจะจะเข้าใจลึกซึ้งถ่องแท้ถึงมัน ผมไม่แน่ใจว่าผมอัดคลิปนี้ลงไปแล้ว เออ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  <laughs> จะแบบว่าคนจะสนใจหรือเปล่า แต่ผมอยากแนะนำเกมนี้นะ ลองไปเล่นกันดู ระบบทำดีมากเลยอะ วะ <laughs> อ๋อเริ่มเริ่มตีใหม่ด้วยนะ ดีนะเพิ่งผ่าน checkpoint มาเมื่อกี้ ก็โอเค ไม่น่าเลยเมื่อกี้ หนึ่งตึงตึง โดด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 ไปไปไป เย่ โอเค ว้าจ้ะ เดี๋ยวทำไมมันอยู่กลางอากาศ <laughs> ตึงตึง อะไรอ่ะ ผมไม่ค่อยชอบกระโดดเท่าไหร่ฮะเอาจริง โดดยากอยู่นะสำหรับผมโอ้ย แล้วทำไมมันเริ่มตรงนั้นล่ะเฮ้ย แต่ก็เข้าใจได้มันเป็นตรงเหวมั้ง ว้าย เอออันนี้พลาดเยอะมาก ตึงตึงโอ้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 ตีกลางอากาศได้ด้วยไอ้ อะ พลาดกี่รอบนะห้ารอบปะ ไอ้ถึงอยู่ <laughs> สุดจัด นั่นคือต้องเล่นติดต่อกันได้ถึง เก้าสิบห้าเหรียญ อืม ที่ shop มีอะไร อยากขึ้นไปดูอะ ดูยังไง ใช้เมาส์เกมนี้เหมือนจะรองรับเมาส์เลยนะนี่ character โอ้ หลายๆตัวเลยมีเป็ดนะฮะแล้วก็มีแมวกระดึบ อืมอืม อยากได้เป็ดอะ มี extra level ด้วย ด่านสามครับผม แป๊บนึงนะปุ่มอะไรกับปุ่มอะไรนะ F L โอเค นี่ไงโดดตีกลางอากาศว่าแล้วมันต้องมี มันไม่มีบอกเลยนะฮะคือเราต้องแบบเรียนรู้เอาเองโอ้มีสะท้อนพื้นน้ำด้วยอะทำดีจัง ตึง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  ตึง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 เอ่อโอเค ว้าย อะไรวะกดไปแล้วนะ ผมน่าจะเขารู้สึกช้าไปหน่อย ไอ้กดไปแล้วเหมือนกันแต่ว่า <laughs> เรียบร้อย เหรียญมันตกด้วย โอ้โหโอ้โหเร็วมากเร็วมากเร็วมาก มันก็ค่อนข้างขัดมูดอยู่นะ เวลาแบบว่ากดผิดทีหนึ่งโอ้ อ่า ยากขึ้นจริง เอ้ย เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เหรียญทองแล้วแน่เลย ตึงตึง ตึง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  ตึงตึง ตึงตึง ตึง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  โอเค เอ้ยถึงด้วย <laughs> ไม่น่าเชื่อโอ้ตายตรงนั้นยับมากเลยอะ พระเจ้า demo นี้จะจบที่ด่านไหนกันนะ Mystic Forest ครับผม ผมลืมปุ่มอีกแล้ว <laughs> โอเค สองทีเหรอ อ๋อฮะอ๋อมันถอยหลัง โอ้บ้ามาก อ๋อมันมีลูกศรสามเหลี่ยม ดีนะไม่มีกระโดด ตึงตึง ตึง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  ตึง โอ้ ตึงตึงตึงไป ตึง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  ตึงตึงตึงอ๋อเกือบละตึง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  ตึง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  ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง ตึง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  มี rhythm เป็นของตัวเองนะเมื่อกี้แบบว่าไม่สน rhythm นั้นแล้ว โอ้มันเร็วมากเลยอะสี่ตัวเอ้ยกดสี่รอบ เอาละเอาละ อย่าคำครวญตอนนี้ ตึงตึง ตึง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 ไปตึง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 อ่า โอ้ยกระสอ่า อ่าแย่ เมื่อละเมื่อเมื่อเลยเมื่อกี้ เกลียดตัวโลมากตอนนี้ โอ้ยแต่เกมดีมากเลยอะจริง โอ้ลายตาสีฟ้า รู้สึกแสบตานะด้านหลังมันสีมันเข้มไปเออโอเค ตึงตึงตึง ตึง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  ตึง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 โอ้ยเกือบแล้วเฮ้ยสีนี้สวย ตึงตึงตึง ตึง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  อ้า ยากมาก มุสกาชิ โอเค ยาก ยากอยู่ <laughs> เวอร์สองเหรอ ได้ไปเวอร์สอง ว้าว ทะลุไปเลย Cloudy Close Way แปลว่าอะไร <laughs> Skyward Summit ผมชอบคำว่า Summit จังเลย ถึงแม้จะไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร การเรียกเหรอ Double Jump ชอบเพลงเนี้ย อ้าว เข้าใจทำมากเลย โอ๊ย ทำไมอ่ะ เอาจริงปีกมันมองยากไปหน่อยนะ มันขยับได้ แบบว่าหมายถึงว่าตรงกลางของมัน อ๋อ อ่ะ ตุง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 อ้าวเดี๋ยว อ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอ ตุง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  มึงอีกแล้วว้าย ว้าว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  ตึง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 โอ้อะเดี๋ยว ผมไม่รู้ rhythm เลยตอนนี้คือแบบว่าตีมั่ว อ้าเนี่ยเห็นไหม too early โอเค ว้าสุดจ้าอ่าฮะ ตึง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  ตึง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  ตึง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 อ๋อ ผมไม่ชอบทำนองเมื่อกี้เลยมัน แต่มันมันมันเพราะแหละแต่ว่าการกดเนี่ย ผมค่อนข้างงงกับเพลงนี้นะ <laughs> โอ้ ชอบอะเพลงมันพิกเซลแปดบิตภาพก็แปดบิตทุกอย่างมันแบบว่า so very ninety ใดๆซื้อเป็ดได้แล้วไปซื้อเป็ดกันกัน ไอ้พวกนี้คือล็อกอยู่เนาะอะไรอ่ะ อ๋ออันนี้ก็คือจะมาในคอนเทนต์แบบเต็มนะฮะ coming soon เนาะโอ้มีอะไรเต็มเลยเนี่ยมีผีด้วย ว้าวว้าวว้าว ซื้อเป็ด ไปร้านเล่นเป็ดกัน ไปฮะเราอยู่บนฟ้าเราเป็นเป็ด กับกาบ เฮ้ยจบ ว้าวอันนี้อะไรอ่ะ ฮะกดค้างเหรอ โอ้ว่าตาม อ๋อ อ่าอ่าอ่าฮะกดค้างแล้วก็ปล่อย ตึง เออมีปีกติดที่เป็ดด้วยน่ารักอะ ปีกเขียวใช่ อ่าไม่ชอบสีนี้ <laughs> มันเขียวมันหมดว้าย อาทิตย์อัสดงเวอร์ จึง อันนี้ง่ายนะ รู้สึกเพลงมันไม่ค่อยบูเท่าอันก่อนๆนะ อ๋อเกลียดตรงนี้ เร็วขึ้นแล้ว ตึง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  อ่ะโอเค ตึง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 โอ้โหบินขึ้นไปเลย อ้าชอบจังเมื่อกี้ โอ้ ดีมากเลยอ่ะอ้า อ้า อืมฮึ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 ม โอ้ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้โห เนี่ยมันคืออะไรอ่ะ อ๋อเป็นอย่างนี้ โอ้โห ลายตามาก ชอบตอน พระอาทิตย์ตกอันนั้นจัง สีแบบเรโทรมากๆ ตึงตึงตึงไว้ยึดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึง อ๋ออ่ะจ้ะอ๋อโอ้โหนึกว่าต้องกดตรงเหรียญโอ้บ้าบอ ใจเย็นโลกแล้วเมื่อกี้ เหมือนว่าถ้าเราพลาด จุดเดิมๆเขาจะลด speed การเดินให้เราด้วยหรือเปล่าฮะผมไม่มั่นใจเหมือนกัน ไป เย้ อ้อสนุกอะ ไม่เคยได้แบบ ไม่เคยได้พลาดศูนย์เลยอะ ปึ้งตาดา Twilight Fight โอ้ จะถึงเวลสามแล้วอะดันนะไม่จบ demo ตรงไหนกันนะรู้สึกยัง enjoy อยู่นะ เฮ้ย ชอบแฮะ ดีจัง โอ้ triple jump what อ่า อ๋อผมผมชอบกดแบบกดย้ำอะกดสแปม ตึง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  ว้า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  เอาแล้วตึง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  อ๋อโอ้โอ้ <laughs> What the fuck ไอเป็ดยาลก อ้อมาฝาก กี่รอบแล้วเนี่ย ไม่มีตังค์แล้วอะ อืมเงียบปากแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้น ตึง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  ว้าว อืมชอบจังตรงนี้ ตึงตึงตึงไป มันเปลี่ยนสีแล้วทุกอย่างมันดูยากขึ้นเหมือนกันนะ ปึ้ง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 ว้าย <laughs> ตามไม่ทัน อ่า เอาติดดึงด้วย โอ้เฮ้ยดีอ่ะเฮ้ยดีมากเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมสแปมกดอ้ายฮะจะทำได้ไงวะ ยากอยู่อะเมื่อกี้ โอ้ยสวย สีสวยมาก อืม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 อ่าตึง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 โดดตึงสองไป้าย โอ้ยสีอันนี้ก็สวยโอ้ my god อ๋อ อืม ตึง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  ตึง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  โอ้ยจะเริ่มใหม่ยาวมาก มองมันเป็นผีเสื้อก็สวยดีนะแบบว่า ตอนนี้มันดูเหมือนแบบแรมราตรีกับผีเสื้อ โอ้ยชอบสีนี้เหมือนกัน แต่เมื่อกี้เมื่อกี้สวยกว่า <laughs> ว้าย ว่าแต่ดูภาพ ตึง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  เหมือนจะไปพระจันทร์เลยตอนนี้ <laughs> ตึงตึงตึงโอ้ยอันนี้ก็สวย ตึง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  ตึงตึงป้ายเย้ไม่ได้เหรียญทองแน่เลย <laughs> นิดเดียวเองอ่ะสโกชีอ๋อ ไปครับผมโบสาม ยากอะ เลโตริช อุ้ยเพลงมันมาก เอ้ยชอบอะ ชอบทำนองนี้แต่อ่ะงือเปื้อนเหงื่องือ <laughs> งือเปื้อนเหงื่อ เดิดโลบ ไหวชิว ฮะมันมีเสียงแบบปุ้งปุ้งด้วย มันทำให้เสียจังหวะได้เนี่ย ดูดิเสียงมันปนกันอะ เพลงมัน delay ป่ะนะ ผมรู้สึกเสียงเอฟเฟกต์ผม delay นะ เออจริงด้วย ใช่ไหม เสียงตอนเราโดด <laughs> มันเป็น bug ใช่ไหม <laughs> เสียงตอนโดดผมมัน delay ไป step หนึ่งอะเมื่อกี้ แต่ว่าตายเกิดใหม่ก็โอเคแล้วปกติ จริงด้วยจริงด้วยจริงด้วย เอ้ยชอบสีนี้ ตึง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 ไปตึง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 ไปอ่าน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 า <laughs> ตึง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  ตึงตึงตึง ว้าว ตึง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  โอ้อนิเมะมากเมื่อกี้ <laughs> เพลงนะฮะ เอ้ยเฮ้ยดีมากเมื่อกี้ อ้า ตึงตึงตึง น่าจะมีมาอีก อ๋อไม่มีว่ะเฮ้ย โอ้บิดดับอะไรตัวนี้เนี่ย กำลังมันเลย อืม รู้สึกเขาใส่ไอ้นี่มาเยอะไปปะนะ <laughs> ไอ้ไอ้โดดหลบอันเนี้ยเธอก็เข้าใจได้ มันแบบแต่ละ stage เราต้องมีศัตรูใหม่นะ อายาตา ดีจัง ดีจัง เกมดีมากเลยอะไปกับวีซีแหละ <laughs> จะไปกดวีซีแหละ ดีอะ รู้สึกโดนตก ไป จะจบอะไรยังนะ เฮ้ย เลเวลสี่เลยเหรอ เมื่อกี้มันสามหนึ่งอยู่เลยนี่ ข้ามมาสามสี่เลยเหรอ โอเค น่าจะใกล้จบแล้วมั้ง Midnight Marathon ฮะ โอ้ว้าว ตึงตึง เสียง delay แล้ว bug นะฮะเนี่ย เอ้ยผมชอบ mechanic ของตัวผีตัวนี้นะ มันเข้าใจความเป็นผีอะแปลว่ามันต้องหนีแล้ว มันจะตีแล้วมันจะหนีไปเลย หนีแค่สอง step อะ แต่ตอนนี้คือเสียงเอฟเฟกต์ไม่ไหวแล้ว เสียงเอฟเฟกต์ไม่ไหวแล้ว โอเค เรียบร้อย น่าจะกลับไปปกตินะ อืม นี่ อ่ะโห กดเยอะมาก ตึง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 อ๋ออย่าอ๋อ โอ้โหทำนองแปลกมากเมื่อกี้ ว้ายยากเกิน <laughs> ตึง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 โอ้ โอ้ my god เฮ้ยชอบฉากนี้ ว้าวโอ้โอ้ตึก <laughs> กดปล่อย ตึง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 อืม ว้าวุ่นจัง <laughs> เร็วไปหน่อยเอาใหม่เอาใหม่ ไอ้งา เฮล ตึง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  อ๋อฮะเออปล่อยทำไมวะ <laughs> ตึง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  โอ้ยชอบอ่ะ เอ้ยชอบชอบชอบทำนองเมื่อกี้ อืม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  อืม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 อ่า อ่า ไปเราต้องกดตีก่อนอ่า ตึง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  ตึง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 โอ้ อืม อืมอะไรวะน่ะ ตึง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 ตีสามรอบไป อ้อยไง ตึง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  โอ้ยได้กดค้าง ปีกสีเขียวกดค้างโอเค อ๋อต้องตีก่อนหูยากมาก คุณพี่ข้าม stage มาให้ผมเล่นทำไมครับเนี่ยมันต้องสามสองก่อนหรือเปล่า <laughs> เรายังไม่รู้จักผีเลยอะ มาต้องตีก่อนอืม รู้สึกเป็นโรคอย่าพิมพ์ยังทำ ว้ายแทบตะกรีดชอบฉากนี้จัง อ่าอยู่กระชา ฮ่าฮ่าเอ้ย อืม ตึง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 โอ้ยโอ้ยไม่อย่างนั้นเหรอแง อืมอืมอ๋อเนี่ย มันไม่สม่ำเสมอตรงเมื่อกี้ อ่านี่ด้วย ว่ายายจะจะ <laughs> ไม่ ยากมากเลยอ่ะเออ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 เหรียญตก โอ้พลาดพลาดไม่ได้เลยนะเนี่ย โอ้เมื่อกี้เกือบล่วง ลายตาชิบหายว้าย ตึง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 เออ จะตัวมาเตะจะตัวมาเตะเขาเสียบชาร์จแบตกัน อืม อ่า ตึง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  ว้าว ว้าว กรีดออกมา ยากมากเออ ผมเป่าไม้ด้วยนะเมื่อกี้ ยากมาก ด่านสุดท้ายโอเคก็ว่า ว้าว มีหกโลกแบบเกมเต็มนะฮะจะมีทั้งหมดสามสิบเลเวลมีหกโลกแล้วก็จะ unlock bonus stage ด้วยแล้วก็มี gameplay และ mechanic อีกมากมายโอเคเกมนี้มาในปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะมาปีหน้านะ ฮู้ ถ้าสนใจก็ ลองมาเล่นกันได้นะฮะ อันนี้ก็มีอยู่บน itch ดอท ไอ โอ แล้วก็ใน Steam เลยนะเกมชื่อ Rhythm Quest นะฮะตอนต้นคลิปอาจจะเฉยๆอยู่บ้างนะเพราะผมก็เพิ่งตื่นแต่ตอนนี้ผมตื่นเต็มตาแล้ว <laughs> สุดยอดมากๆโอ้ เกมดีมากเกมดีมาก เดี๋ยวผม ลองตัวแมวให้ดูดีไหม ไหนๆก็ เออเดี๋ยวตังแล้วอุ้ยกิ้ง เราเราตีเป็นอย่างนี้ <laughs> เหมือนเอาแบบมือขวนผมเสียดายอันนี้นะฮะมันไม่ได้เหรียญทองอันเดียวเพราะฉะนั้นผมขอกลับไปเล่นด่านนี้แล้วกันนะฮะ ไป คลิปนี้นานเท่าไหร่แล้วนะเนี่ย อ๋อมันกดฝั่งไหนก็ได้เหรอ เออตึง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  ตึงตึงตึง รู้สึกตัวแมวมันจะดูแหลก มันยังไงดี ตอนมันม้วนตัวรู้สึกมันแอบมองยากนะฮะ เหมือนเล่นโซนิก เห็นแล้วรู้สึกเหมือนเล่นโซนิก ตึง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  ฮ่อฮ่อฮ่อ อืมฉากนี้สวย ว้าว <laughs> โอเค หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโดดสามสี่ไป ผมรู้สึกสีน้ำเงินทำให้ผมลายตา มันน้ำเงินมันเข้มมาก เอ่อ ตึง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  ตึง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  ตึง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  ตึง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  ตึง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 โอเค โดดไปโดด ตึงตึงเอ่อ ตึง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 เออเล่นแล้วปวดหมองจัง <laughs> เออชอบเพลงเมื่อกี้นะแต่ว่า stage มัน รันทดไปหน่อย <laughs> respawn สามรอบเองอะ ไม่เคย respawn สุดรอบ โอเค ได้ทุกอันจะมีด่านสุดท้ายไม่ทำแล้ว ด่านสุดท้ายยากเกิน ไม่ไหว โอเคครับผม งั้นก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย <laughs> อ่า